ข้อมือบ่คะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วบ่ ท่านได้พร้อม
อ๋อค่ะ ป้ายมาก่อนนะคะป้ายมาตั้งไว้ก่อน สำหรับอัน พ่อแม่พี่น้องที่ยังผ่านไปผ่านมานะคะ ตอนนี้เป็นการประกวดกองตุ้มนะคะตำบลสุดท้ายแล้วนะคะตำบลหนองสูงนะคะ ด่านท่าเบิ้งก่อนก็ได้นะคะจอดเบิ้งก่อนก็ได้นะคะ
เพิ่มกองตุ้มสะก้อนเด้อพี่น้องยังเราเป็นร้านยางรอซื้อของเนาะ
ค่ะ
ขอเสียงตบมือกับตำบลหนองสูงด้วยครับพี่น้องครับ มาคือเสียงวงดุริยางค์บาท เกือบก็คือเดียวเด้แต่เพิ่น มาเล็บยาวได้บาทนี่ตำบลหนองสูงนี่
อย่าลงเวได้ค่ะเกิบนะ
ดมเนาะ ดอกไม้สีขาวกินสีแดงผมเป็นอัด
สงสัยเพิ่นไปโคแม่กุจี้บ่ค่ะ
ผมไม่จีที่ใส่เล็บ
เขาฮ้องว่า คีเอฟค่ะคีเอฟสร้างสรรค์
โอ้หนองสูงเพิ่นคือขึ้นเร็วเลยเนาะ
โอ้ ขบวนนี้ได้เล็กน้อยนำนะคะ มาน้ำเต้าค่ะ ขบวนนี้ได้มาน้ำเต้านำ ได้มาน้ำเต้านำนะคะ ขบวนนี้นะ กระชัง
ยอก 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 ยอก
น้ำอ่อนที่กันคือกัน
ลุก ลุก ลุก
น่ะ คือผู้น้องเกดเนี่ยนะ ผู้หญิงน้อยน่ะ คือดูน้องเกดน่ะ ตอนเย็นๆ แต่ม้วนน่ะกู ฟ้อนในคู่ฟ้อนเนี่ยเนาะ แอปเก่า ที่ มันยาก ผู้ที่เรา
เอา
พักให้พี่น้องเนี่ย ขบวนสุดท้ายแล้วนี่
พักค่ะ
เอาพี่น้องเจ้าขบวนสุดท้ายล่ะ
โอ้ยกองเพิ่นช่วยลงเนี่ยค่ะ
อ่า แสดงผู้แม่เนาะ
อันนี้กับกองยิ้วซื้อๆพี่น้องค่ะ
ตื่นแล้วตื่นแล้วผู้ใหญ่หรือว่าตื่นแล้วนะ
อ้าวค่ะ ทีมสุดท้ายแล้วค่ะ โมนครับโมนครับค่ะ ปีหน้าเออมาเป็นพิธีกรอีแน่เด้อค่ะกองตุ้มเนี่ยโมนครับค่ะโมนครับ ขบวนนี้ได้ดิกน้อยค่ะได้ดิกน้อย ได้มาน้ำเต้า
ขบวนมีมือเดียวเนาะ
มือเดียวค่ะ
และกรรมการเพิ่นบาทนี่
ขบวนก็ไม่ได้ทีละขยับปี้
จับปี้
กระจับปี้ โอ้ ตีลังกาได้ไหมคะ โอ้ ตีลังกาได้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือครับ ตำบลหนองสูงนะครับพี่น้องครับ ครับ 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 แล้วก็ขบวนอ่ะ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเลยบาทนี้
ตอนนี้ก็คือแดนเซอร์แทนกรรมการค่ะ
โอ้
ค่ะ เต้นตาม